เมื่อครั้งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นกำแพงและประตูพระนครมาก่อน ปัจจุบันหลงเหลืออยู่2แห่ง คือป้อมพระสุเมรุ และบริเวณป้อมมหากาฬนี้ กำแพงเมืองพระนครสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 โดยนำอิฐกำแพงกรุงศรีอยุธยามาสร้าง รวมความยาวทั้งหมดประมาณ 7 กิโลเมตร ครอบคลุมเขตเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ มีประตูใหญ่ 16 ประตู ประตูเล็กหรือช่องกุด 47 ประตู และมีป้อม 14 ป้อม โดยประตูบริเวณป้อมมหากาฬนี้ได้ถูกรื้อถอนสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อสร้างสะพานผ่านฟ้า ถนนราชดำเนิน และที่อยู่อาศัยจะเหลือให้เห็นเพียงระยะประมาณ 100 เมตร ที่ติดต่อกับตัวป้อมมหากาฬ อีกทั้งใครหลายคน คงคุ้นกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้กันบ้าง ทั้งในแง่สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของโรงหนังเฉลิมไทย หรือเห็นจากเมื่อคราวมีพิธีรับแขกบ้านแขกเมืองระดับพระราชอาคันตุกะ ลานพลับพลาแห่งนี้ก็เป็นเสมือนประตูบ้าน ที่จะมีธรรมเนียมมอบกุญแจเมืองให้เป็นเกียรติโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พื้นที่บริเวณวัดราชนัดดานะเดิมทีแล้วก็พื้นที่ติดกับกำแพงพระนครนะในเขตพระบรมราชวังนะมันมีกำแพงเมืองอยู่นะเพราะกำแพงเมืองอยู่ทางนี้ทางผ่านขวาทางนี้เนาะ นะประตูทางเข้าแล้วทางออกก็อยู่ตรงแถวประตูผี เดิมทีเดียววัดราชนัดดามันจะมี โรงหนังเฉลิมไทยบังอยู่ บดบังอยู่ ทีหลังก็ทางรัฐบาลก็คิดที่จะรื้อเฉลิมไทยออกเพื่อ เปิดเห็นภูมิทัศน์ของ วัดราชนัดดารามนะ ทีนี้หลังจากเรียกว่า คือตรงนั้นจะสร้างอะไรบ้างที่รื้อออกไปก็ หลายฝ่ายก็เห็นว่าควรจะสร้างหนึ่งพระพลาเป็นที่ ประทับ สำหรับรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็เป็นที่มอบกุญแจเมือง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะสร้างเป็นอนุสาวรีย์ ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่3ไว้เพราะว่า ท่านเป็นผู้สถาปนาวัดราชนัดดาราม
วัดราชนัดดารามวรวิหาร เป็นวัดสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหากาฬ ติดกับลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ ซึ่งเป็นพลับพลารับแขกเมือง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างบนสวนผลไม้เก่า เนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ เพื่อพระราชทานเป็นเกียรติแก่พระราชนัดดา คือพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งภายหลังเป็นพระมเหสีในรัชกาลที่ 4 โดยทั้งสองพระองค์เสด็จวางศิลาฤกษ์เมื่อพุทธศักราช 2389
วัดราชนัดดารคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่าน มีความประสงค์ที่จะสร้างวัด เพื่อพระราชทานเป็นเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิง โสมนัสวัฒนาวดีซึ่งเป็นหลานที่พระองค์ทรงโปรดปรานมากเพราะเป็นหลานกำพร้านะ แล้วก็ชุบเลี้ยงไว้ในพระบรมราชวัง ก็เลยให้เจ้าพระยายมราชหาสถานที่ที่จะสร้างวัด ก็เลยได้ทางทิศตะวันออกของ พระบรมมหาราชวังติดกับกำแพงพระนครนะ ก็หลังจากที่หาได้ที่แล้วก็ให้เจ้าพระยายมราชทำ แผนที่ขึ้นทูลเกล้าถวายว่า ในวัดจะมีสร้างอะไรบ้างก็มีโบสถ์ พระวิหารศาลาการเปรียญ แล้วก็มีโลหะปราสาทแล้วก็มีเสนาสนสงฆ์ เมื่อทรงดูแผนที่แล้วก็ทรงพอพระราชทัยก็โปรดเกล้าให้ ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี พุทธศักราช 2389
ตามตำนานกล่าวว่า โลหะปราสาทแห่งแรกนั้น นางวิสาขาได้สร้างถวายพระพุทธเจ้าที่บุปผารามประเทศอินเดีย หลังที่สอง พระเจ้าทุฏฐคามณียภัย ทรงโปรดให้สร้างขึ้นณลังกา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงสร้างโลหะปราสาท เพื่อเป็นเกียรติแก่พระนครแทนการสร้างพระเจดีย์อย่างเดิม
คือรัชกาลที่3ท่านก็ มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ท่านทราบว่าในอดีตมีการสร้างโลหะปราสาทมาแล้วสองที่คือ ที่อินเดียที่หนึ่ง แล้วก็ที่ศรีลังกาอีกที่หนึ่ง ที่อินเดียสร้างสำหรับเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ ส่วนที่ศรีลังกาก็ สร้างสำหรับเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เหมือนกัน แต่ว่าทั้งสองที่ที่อินเดียก็ดีที่ลังกาก็ดีนะ ก็ได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ก็สร้างมา 2,000 กว่าปีแล้วก็ มีความประสงค์ที่จะสร้างไว้วันนี้เพื่อ เป็นเกียรติแก่พระนครอย่างหนึ่งนะแล้วก็เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ศึกษา แล้วก็ สร้างแทนเจดีย์ประจำวัด ไว้เป็นที่
โดยแบ่งเป็นช่องๆ แต่ละช่องหน้าต่างมียอดปราสาทครอบทับ ทำให้ปราสาทเล็กๆ เรียงรายลดย่อเป็นช่อชั้นขึ้นไป จนถึงชั้นยอดสูงสุด มีบันไดขึ้นโลหะปราสาทตรงกลาง บันไดใช้เสาไม้แก่นขนาดใหญ่เป็นแกน แล้วทำบันไดวนเป็นก้นหอย เวียนโอบรอบเสาขึ้นบันได ควบกับตัวเสา
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ชั้นที่ 6 ของโลหะปราสาทนะ แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นที่ 7 เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชนะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเสด็จมาบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุให้อยู่ ชั้นที่ 7 ของโลหะปราสาทไว้สำหรับ พุทธศาสนิกชนมาบูชาสักการะ ทางด้านหลังนู้นก็ติดชุมชนวัดนะด้านนี้ก็ติด ซอยราชดำเนินกลางเมื่อก่อนเขาเดิมทีเดียวก็จะมี โรงหนังเฉลิมไทยอยู่ถ้าคน อายุ 40 ปีขึ้นไปก็น่าจะรู้จักศาลาเฉลิมไทยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะดูหนังเราก็ต้องมาดูเฉพาะที่โรงหนัง คือตามห้างเมื่อก่อนมันไม่มีก็มีโรงหนังอยู่ที่นี่แล้วก็มันจะบัง ภูมิทัศน์ของวัดทั้งหมดเลยนะเป็นอาคารแบบนี้ตึกแถวแบบนี้นะคือจะปิดทั้งหมดคือถ้ามองจากนู้นช่วยจะไม่เห็นวัด แล้วก็มาสมัยหลังทางรัฐบาลก็เห็นความสำคัญของวัดนะ ก็เลยตกลงรื้อ ศาลาเฉลิมไทยออกเพื่อ จะเปิดให้เห็นภูมิทัศน์ของวัดราชนัดดา ตอนนั้นก็มีคนคัดค้านเหมือนกันที่มีโครงการนะแต่ว่าพอเราเปิดไปแล้วก็มองดูสวยงามนะคือเห็นภูมิทัศน์ของวัดทั้งหมด ก็ทุกคนก็พึงพอใจในที่ได้ทำไปแล้วก็ทางด้านหน้าโน้นก็เป็นเห็นกำแพงอยู่นะอันนั้นเป็นกำแพงพระนครเดิมนะคือเมื่อก่อนกรุงเทพก็จะมีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ด้านนะตอนนี้ก็จะไปจุดแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งโน้นก็จะไปบางลำพูไปเจ้าพระยาฝั่งโน้นก็จะมีกำแพงล้อมรอบกำแพงเรียกว่ากำแพงเมืองนะ อันนี้ทางวัดราชนัดดาก็อยู่ในกำแพง เมืองอยู่ในกำแพงพระนครอยู่ ติดไปฝั่งโน้นก็จะเป็น ชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนป้อมมหากาฬนะ ซึ่งชุมชนนี้ก็ มีคนอาศัยอยู่ ประมาณ70หลังคาเรือนช่วงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ชุมชนหนึ่งที่อยู่ คู่วัดราชนัดดามาช้านานนะ
ใครหลายคนที่ผ่านไปแถวถนนราชดำเนินกลาง บริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศก็ต้องสะดุดตากับป้อมปราการขนาดใหญ่ สูงเด่นเป็นสง่า ที่เรียกว่า ป้อมมหากาฬ ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน 14 ป้อม ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามแนวกำแพงพระนครชั้นนอกของกรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2326 เพื่อป้องกันรักษาพระนคร แต่หลายคนที่เดินผ่านไปมาอาจไม่เคยล่วงรู้เลยว่าเบื้องหลังป้อมและกำแพงแห่งนี้ยังมีชุมชนเล็กๆอาศัยอยู่
ที่นี่นะครับมี 63 ครัวเรือนความเป็นอยู่ตอนนี้รู้สึกเรามีผลกระทบในเรื่องของการไล่รื้อเวรคืนไล่รื้ออยู่ ก็พยายามจะ คุยกับทางกทมเขานะว่าเราขออนุรักษ์พื้นที่นี้ไว้ เนื่องจากว่าพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ยที่ประชากรอาศัยอยู่เนี่ยชาวบ้านอาศัยเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะอาศัยจากบรรพบุรุษต่อเนื่องกันมา 2-3 ชั่วอายุคน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1หลังจากเสร็จศึก จากนั้นแล้วก็สถานที่นี้ให้กับข้าราชบริพารแล้วก็สืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆจนถึงคนชั้นล่างก็อยู่สืบทอดกันมา
ที่จริงแล้วกลุ่มหลังป้อมเนี่ยมีความเป็นอยู่เหมือนครอบครัวหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่มีทั้งหมด 35 หลังคาเรือนในการอยู่อาศัยร่วมกันนะครับ อันนี้แล้วก็เรื่องอาชีพวัฒนธรรมก็คืออาชีพก็คือเรื่องของเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ทำกรงนกพลจุกแล้วก็เรื่องของเศียรพ่อแก่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาแต่ลูกหลานนะครับ
ชุมชนป้อมมหากาฬ ชุมชนเก่าแก่ ชุมชนเล็กๆที่อยู่หลังป้อม และตลอดแนวกำแพงนี้ เคยมีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา ทำกรงนก เลี้ยงไก่พื้นบ้าน นวดแผนโบราณ รวมทั้งเป็นต้นกำเนิดลิเกแห่งรัตนโกสินทร์ ซึ่งอยู่คู่กับโลหะปราสาทแห่งนี้มาอย่างยาวนาน
วัดเนี่ยเดิมทีเลยสมัยสืบเนื่องมาจากสมัยคุณปู่คุณย่าเนาะก็จะมีวัด วังแล้วก็ชุมชนจะพึ่งพาอาศัยกันอยู่เนื่องจากประชากรเนี่ยประชาคนเนี่ยอยู่ ในชุมชนเนี่ยเดิมทียังไม่เป็นชุมชนก็มีได้แต่เป็นที่ของข้าราชบริพารเวลามี งานทางศาสนานะครับก็จะ เข้าไปทำบุญในวัดกัน ซึ่งวังเองเนี่ยก็ได้เอื้ออำนวยให้กับชาวบ้านหรือข้าราชบริพารเนี่ยได้อยู่ในพื้นที่ชั้นนอกซึ่งเราอยู่ในเป็นพื้นที่ชานกำแพงชั้นนอก ส่วนวัดเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราก็มีประเพณีงานประเพณีต่างๆซึ่งไม่ว่าจะเป็น งานบวชหรือเป็นวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาเนี่ยชาวบ้านเองก็ข้ามไปทำบุญในฝั่งวัด เพราะนั้นประเพณีในเรื่องของการทำวัดเกี่ยวกับเรื่องวัดฝั่งนู้นซึ่งมีโลหะปราสาทเนี่ยซึ่งมีของดีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ซึ่งสร้างและก็บูรณะกันมาต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยชาวบ้านก็ให้ความสำคัญเนื่องจากว่ามันเป็นวัตถุโบราณอย่างหนึ่งซึ่งกรมศิลปากรซึ่งได้อนุรักษ์เอาไว้เนี่ยชาวบ้านก็เล็งเห็นตรงนี้เนี่ยแต่เนื่องจากว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าไปทำการบูรณะซึ่งชาวบ้านเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมแต่เนื่องจากมีส่วนในเรื่องของเรื่องงานบุญกับทางวัดในเรื่องก็เป็นช่วยกันบริจาคหรือพูดต่อๆกันเล่าขายกันต่อไป จนถึงโลหะปราสาทในความเป็นมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เล่าคร่าวๆ
ที่จริงถามว่าชุมชนกับวัดเนี่ยชุมชนมีมาก่อนวัด เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยก่อนรัชกาลที่3นะครับ ท่านก็ได้รับพระราชทานที่ให้ข้าราชบริพารที่นี่ก็จะมีบ้านทั้ง เจ้าพระยาเพชรบ้านตำรวจวังนะครับแล้วก็ ท่านรัชกาลที่3ก็ได้ มีพระราชดำรัสว่าน่าจะสร้างวัดวัดราชดากับวัดเทพธิดาวัดเทพธิดานี่คือวัดของลูกวัดราชดานี่ของหลาน สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการที่แล้วก็ ทางเราเนี่ยตั้งแต่สร้างวัดเสร็จเราก็สืบทอดมาว่าเราก็ทำบุญเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้วก็ไปทำบุญที่วัดมีงานอะไรแล้วก็ช่วยเหลือวัดตลอดนะครับ
จริงๆแล้วเรื่องวัดเนี่ยชาวบ้านเองเนี่ยคือวัดเฉพาะในชุมชนป้อมมหาการเนี่ย เวลามีงานประเพณีต่างๆเนี่ยจะเอื้ออำนวยกับ ท่านพระ จะเข้าไปหาท่านสมภารจะเข้าไปหาท่านเจ้าวาด ท่านเจ้าวาดก็จะเรียกเข้าไปว่า ต่อไปเดี๋ยวจะมีงานบุญนะอย่างเช่นวันที่5วันที่6นี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยจะเสด็จ ท่านก็บอกกับชุมชนป้อมมหาการกับ ชุมชนที่วัดบอกว่าเราจะเอาสองชุมชนนะเข้าไปเฝ้ารับเสด็จเราก็มีการประชุมกับชาวบ้านว่า เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะไปเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทนะก็บอกกันเมื่อวานนี้มีการประชุมเพราะฉะนั้นทำให้เห็นว่าระหว่างวัดกับชุมชนและก็วังเนี่ยมันจะเชื่อมร้อยกันอยู่
ถามว่าโลหะปราสาทสำคัญไหมกับชุมชนถามว่าเป็นตอนนี้เหลือแห่งเดียวในโลกด้วยแต่สมัยก่อนตอนเรียนหนังสือขึ้นไปบ่อยนะครับขึ้นไปดูสำเดิมไปดูว่าไม่ได้บำรุงรักษาอย่างนี้ก็จะเป็นอิฐมอญธรรมดาธรรมดานะครับเราก็ขึ้นไปเรียนหนังสือเราก็เรียนโลหะปราสาทมาก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนมีเขาเรียกว่าวันทุกวันศุกร์เนี่ยจะเข้ามาพุทธมกะ อย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปเรียนที่นั่นตอนเรียนหนังสืออยู่วัดราชนะครับก็จะมีความผูกพันอย่างพี่มีความผูกพันเพราะเรียนวัดราชด้วย มีอาจารย์ที่สอนเป็นพระด้วยแล้วก็อยู่ในชุมชนนี้ด้วยมันก็เลย ได้ผูกพันเยอะครับอันนี้เรื่องของโลหะปราสาทเข้าครับตอนนี้จริงๆแล้วถามว่ามีเวลาเข้าไปไหมถ้าเกิดเป็นเรื่องวันสำคัญวันทางวันพระวันมาฆบูชาเข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยเราก็จะเข้าไปเวียนเทียนและเข้าไปเดินดูแต่ถ้าเกิดมีความสำคัญเพราะว่าเขาเปิดให้ชมเรื่องของ เขาเรียกว่า อัฐิพระพุทธเจ้านะครับอันนี้เราก็เข้าไปเราก็ขึ้นไปดูอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปตลอดนะครับ มีอะไรเข้าไปตลอดเพราะนี่เขาปรับปรุงใหม่ด้วย
บัดนี้การพัฒนาสังคมสมัยใหม่ ภายใต้นโยบายการพัฒนาเกาะรัตนโกสินทร์ทำให้วิถีความเป็นอยู่แบบเดิม ต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพสังคม แต่อย่างไร ชุมชนป้อมมหากาฬก็ยังเป็นชุมชนที่แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของการอยู่ร่วมกัน ให้เป็นแบบอย่างมาถึงทุกวันนี้